ไม่เคยได้เข้ามาเลยนี่ครั้งแรกนะเนี่ย เข้ามานี่นะฮะ โอ้โห มันจะไปได้ไหมแค่นั้นน่ะ จะเอาไหม เอาแล้ว เอาแล้ว อืมตัวใหญ่ โอ้ เปลี่ยนมุมได้ผล เฮ้ยติดกิ่งไว้ สวัสดีครับ น้านะพี่ๆนะครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะวันนี้ ไม่ได้มาทำคลิป หลายวันนะเนื่องจากว่าไม่สบายป่วยนะครับ ป่วยไปอาทิตย์เลยนะ ตอนนี้ยังไม่ดีนะเสียงกำลังดีขึ้นมานะวันนี้ก็ จะมาที่ สวนแล้วมาดู อะไรสักหน่อยนะ ตรงนี้น้ำแห้งไปแล้วนะครับดู ปลาเต็มเลยนี่เดี๋ยว เดี๋ยวแห้งวันนี้ก็ต้องวิทย์นะฮะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้ปลาเยอะหรือเปล่าเนาะ ผมจะเข้าไปดูใน ในนานี้ด้วยนะครับว่า มีอะไรที่ น่าสนใจไหมในนาเนี่ยเพราะว่าน้ำมัน แห้งขนาดนี้ไม่รู้มีปลาค้างหรือว่า มันมันไม่มีแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูก่อน อากาศมันเปลี่ยนนะเป็นไข้เลยป่วยนะ ตอนนี้น้ำมันแห้งหมดแล้วครับเนี่ย ไม่มีเหลือเลยนะ ไม่รู้ว่าน้ำมันจะยังเหลือมีปลา ข่อนอะไรอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า ไม่เคยได้เข้ามาเลยนี่ครั้งแรกนะเนี่ย เข้ามานี่นะฮะ โอ้โห มันจะไปได้ไหมแค่นั้นน่ะ ดูด้วยกันฮะ น้ำแห้งหมดเลยครับ ไม่น่าจะมีเหลือ น้ำค้างนะ แห้งแบบ สนิทเลยอะ ข้างหน้าไม่น่าจะไปต่อได้แล้วเนี่ย ดูดิ ไหนๆก็มา ตรงนี้ก็ไม่มี แห้งเลยนะ ลองดูครับ โอ้ไม่มีนะร่องน้ำ หายเกลี้ยงเลย ไม่มีนะปลาข่อน เรียบร้อยน่าจะแห้งมาหลายวัน จัด เนี่ย ตรงนี้เคยเป็นร่องน้ำเห็นไหม ตรงนี้มีน้ำอยู่นะ ตรงนี้พอมี น้ำอยู่นะฮะ แต่จะมี ปลาหรือเปล่า ดูกัน แถวเนี้ย หญ้ารก ไม่น่ามีน้ำแล้วนะ เหลือนิดเดียวเอง ไม่มีนะ แต่มันมีบ่ออันนึงนะ เคยมีบ่ออยู่ตรงนี้ แห้ง แห้งหมดเลยนะ มันเคยมีบ่ออยู่นี่บ่อหนึ่ง อ่ะ สรุปแล้วอาจจะมี ปลาอยู่นะ เพราะมีน้ำแห้งอยู่แต่ว่าน้ำมัน แต่มันรกอะฮะ ขอไปในเสียงด้วย เสียงไม่ค่อยดีด้วย ในสระยังแห้งเลยนะฮะตอนนี้ ไม่ได้มาตกปลาหลายนานเลยเนี่ย เดี๋ยวลองตกดูนะครับ ตรงนี้ปลาก็น่าจะเยอะเหมือนกันดูน้ำขุ่นหมดเลยเนี่ย ตรงนี้ น้ำขุ่นเลยนะเนี่ย อันนี้รอลุ้นตอนน้ำแห้งๆนะ วิทย์เลยนะครับ ฝนไม่ตกก็วิทย์เลยบรรยากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกกันเลย อันนี้ลองมาตกปลากันดู โอ้แดดกำลังจ้าเลย เบ็ดไม่มีทุ่นนี่นะฮะเดี๋ยวโยนลงไปก่อน เบ็ดไม่มีทุ่นน้ำแห้งนะ ถึงนู่นเลยอะ น่าพายเรือลงไปตกปลาใน ในน้ำจัง งั้นลองดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ค่อยลงมันติดหญ้าเยอะดูดิ อยากจะลงไปดูแถวนู้นนะว่า ตกปลา ตรงไหนดีอ่ะมันมีแต่ โอ้มีปลาเล่นน้ำอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวลองตกแถวนี้ อันนี้ตกนี้คันหนึ่งดีคันหนึ่งก่อนเดี๋ยวตกสักสองคันเนาะ ไม่ตกนานเลยน้ำแห้งดูดิ ถึงล่างแล้วอะ อาหารก็เน่ามากเลย ไม่รู้กินหรือเปล่านะฮะมาลุ้นกันครับ ลองดูนะ หืมบรรยากาศ ลมนะ ตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่า อันนี้ไหมเนี่ย ลมพัดด้วยเดี๋ยว ตกนู่นนะ บรรยากาศเหมือนเหมือนฝนตกนะดูดิครึ้มๆอย่างเงี้ย เมฆทั้งนั้นเลยดำมาอ่ะ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะ มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะแถวนี้ มาลุ้นกันว่าปลาจะกินไปหรือเปล่า ดูน้ำดูสภาพไอ้ตัว จอกมันเยอะแต่ว่า ได้ยินเสียงจิบๆนี่คือเดี๋ยวพวกปลาสลิดคงจะกินเยอะแหละ ความฝันผมนี่คือเอาไอ้ <laughs> ผักตบออกครึ่งหนึ่งนะยังไม่มีใครมาช่วยเลย ตอนนี้มันป่วยอยู่แต่รอดีๆขึ้นนะมีเวลา ลุ้นปลากันว่ามันจะกินหรือเปล่าแค่นั้นตอนนี้นะฮะไม่ได้ตก เบ็ดทำคลิปมานานตั้งแต่กลับจาก อัมพวาตกปลาที่อัมพวาแล้วก็เพชรบุรีมานะฮะ มาลองมาลุ้นกันที่ของเราบ้างนะ ให้กำลังใจครับนะนะ อุ้ย โอ้ยกินอยู่กินอยู่ อืม เอาอยู่ครับ ลากอยู่ถือว่า มีกำลังใจละ นะลองดูปลาอะไรไม่รู้แหละ นู่นเลยนะ เบ็ดไม่ค่อยลง อุปสรรคเยอะเหลือเกิน กิ่งไม้เอ้ยอะไรเอ้ยโอ้เต็มไปหมดข้างบน รอลุ้นกันต่อครับ เริ่มลากแล้วนะลากแล้วลากแล้ว ไม่รู้ปลาเล็กปลาน้อยลาก กินอยู่นะ รู้ปลาอะไร กินกินลากลากหยุดหยุดนะไม่รู้ปลาอะไร ไปนู่นละไปละ ไม่รู้ปลาเล็กปลาน้อยนะ มันก็ไม่ติดนะฮะ มันลากไป อืมปลาอะไรเนาะทำไมครับ ลงปุ๊บก็ลากเลยนะเนี่ย แต่เราไม่รู้ปลาอะไรกิน ลงปุ๊บก็ลากลงปุ๊บก็ลากเลยเว้ย ต้องใส่เหยื่อให้เล็กๆลงนะ ลงปุ๊บก็ลากเลยเนี่ย ไม่รู้ปลาอะไรนะฮะ เออปลาอะไรวะ นึกว่ามาให้อาหารปลานะ น่าจะเป็นปลาเล็กหรือเปล่าเนาะเพราะมันคาบแล้วก็ค่อยๆเลื่อนวิ่งไปเลยนะ กิน กินอยู่นะ เสียงธรรมชาติดีมากที่นี่ นกเยอะนะ มันปลาอะไรแค่นั้นนะ ลากจมไปเลยนะ ปลาอะไรปลาอะไร อยากรู้เหมือนกันมันเป็นปลาอะไรกิน แล้วก็ไม่ติด เบ็ดเลย ดูนี่ปลาอะไรกินนะ ปลาในนี้ก็ น่าจะไซส์ใหญ่เยอะอยู่นะ แต่ไซส์เล็กก็น่าจะเยอะตามนะครับ ไม่ติด ไม่เหงาดีฮะ มีปลาใหญ่ๆออก มาเล่นอยู่นะ ปลาใหญ่ๆ แต่ไม่รู้ น่าจะเป็นปลา ที่นี่ปลาสลิดเยอะนะ เนี่ย ลงปุ๊บมันก็ลากไปเลย ลงปุ๊บก็ลากลงปุ๊บก็กินเลยนะเนี่ย เราเห็นไหม จะสะท้อนแสงนะครับ เพราะว่า อาทิตย์ส่องลงตรงนี้พอดีเลย สาดมาแถวนี้ เอาละ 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 โอ้ย ปลาตัวนี้นี่เอง <laughs> ปลาหมอ ไซส์นี้ก็เลี้ยงไว้ก่อนนะฮะ เลี้ยงไว้ในกระชังตัวนี้ก็แล้วกัน นี่นะครับ ถึงว่ามัน เปรี้ยวจังนะ ไซส์นี้นะ น่าจะเยอะ แต่จริงอ่ะมันก็ กินได้นะแต่ตัวเล็กมันมีตัวใหญ่นะใหญ่มากก็มีใหญ่แบบ เท่าปลาหมอชุมพรเลยนะมี ที่นี่เยอะนะ เอาไปใหม่ โอ้ถึงว่าลงไปปุ๊บเอาเลยลงไปปุ๊บเอาเลยน่าจะเป็นไซส์นี้ไปเยอะนะ เนี่ยลงไปปุ๊บก็ลากเลยเห็นไหม โอ้แล้วไม่ไม่ติด เบ็ดก็ค้างกิ่งไม้ ไม่เหงาแล้วทีนี้ ไม่เหงาแล้ว ดูนะมาตรงนี้ จะเอาไหม เอาแล้วเอาแล้วอือตัวใหญ่โห เปลี่ยนมุมได้ผล เฮ้ยติดกิ่งไว้ เอา ไหนวะ โหตัวเริ่มเลย โห นี่ฮะเปลี่ยนมุม ตัวใหญ่นะเกือบหลุดนะเดี๋ยวดิ โอ้ตัวเริ่มเลยฮะ <laughs> ได้ผล ลองใหม่ครับลองใหม่ดูตัวใหญ่มากเลย เปลี่ยนมุมก็โอเคแต่ กิ่งไม้มันเยอะบนหัวนี่นะ เต็มเลยกิ่งต้นมะม่วงกำลังออกลูกด้วยนะ ลูกโตกินได้แล้วด้วย โหจะเปรี้ยวน่าดู สอย ไปจิ้มพริกเกลือซะหน่อย ลองไหมฮะ อาจจะอยู่แถวนี้ มันซุ่มอยู่ในป่าหญ้านี่แหละ เดี๋ยวลุ้นๆกันครับตรงนี้ว่าจะได้ไหม เงียบเลย มีตัวเดียวเหรอ ไม่ค่อยลงเป็นไอ้ ใบไม้ ผักตบเอา อาหารหมดซะงั้น อ๋อมันลำบากตอนนี้แหละ กิ่งไม้ข้างบนนี่เยอะ หย่อนอีกทีครับ ลุ้นๆกัน ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เลยจะนิ่งไปแล้ว เงียบๆนะมืดลงมาแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มั่นใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า ปลาละ นิ่งเลยทีนี้ หลบแรงกันดูเรือ เมื่อกี้จะลากก็ลากนะลากทุ่นจมไปเลยไม่ได้นะ เล่นทีเผลอ มืดมาแล้วตอนนี้ อีกทีอีกที ลุ้นกันต่อครับ อีกสักพักหนึ่งเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ คงจะได้ตัวเดียวนะ สองตัวเออ ลากนะครับ มันดึงหายไปเลยแล้วก็ โผล่ขึ้นมาคืออะไร อากาศเริ่มลมแรงเย็น เอาใหม่เอาใหม่ อีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง โหนุ่นอะไรอ่ะ น่าจะตัวเงินตัวทอง ไต่บนผักตบ ผักตบยบยาบเลยนู่น โห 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 ไหวยวบเลยไม่รู้ว่าไม่เป็นตัวเงินตัวทองนะ ไหวยวบเยียบเลย ตกปลาก็นิ่งไปแล้วนะ ตัวเงินตัวทองหรืออะไรวะ ฝั่งนู้นนะจะขึ้นฝั่งฝั่งนู้นนะ นู่นนู่น ขึ้นบนแล้วเอาใช่แน่นอนเลย น่าจะตัวใหญ่ ปลาก็นิ่งไปแล้ว ก็คงจะได้ ประมาณนี้ก่อนฮะแล้วก็ ยังไงก็ ขอจบคลิปก่อนดีกว่านะเพราะว่า อาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะแต่วันนี้ก็ได้ถือโอกาสมาก็ลงคลิปยังได้ปลา ดูปลาก็ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวเดียวนะครับตัวนึงก็ปล่อยไปนี่เดี๋ยวผมก็ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันมีอะไรให้อาหารมันเลี้ยงมันไว้เนาะถ้าจะกินก็มายกกินนะตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลา พี่ๆนาๆไปก่อนขอบคุณที่ ให้กำลังใจคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ เอาแล้ว นึกว่า จะลากเบ็ดลงน้ำ ไม่มีละนิ่งไปแล้ว งั้นก็พอแค่นี้นะฮะก็ เจอกัน คลิปหน้ากับผมบ้านนอกอยู่ในเมืองนะ เดี๋ยวรักษาตัวก่อน วันนี้เป็นไข้เป็นหวัดนะหนักเลยนะอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ